กาฬสินธุ์นะฮะมีคุณยายวัยเจ็ดสิบหกปี ถูกหลานชายที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเนี่ยจนโตเป็นหนุ่มอายุยี่สิบหกเนี่ย
อืม
ฆ่าตายนะ
ค่ะ
เพราะว่าหลานเนี่ยหลอนยาเสพติดครับ นี่ฮะญาติพี่น้องก็ร้องไห้กันหลังจากมาเจอศพคุณยายนะฮะเช้าวันนี้นะครับ เป็นบ้านในพื้นที่บ้านหนองแวงเหนือตำบลภูปออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ไปเจอศพคุณยายอยู่ในบ่อซีเมนต์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นบ่อซีเมนต์หลังบ้านนะฮะคุณยายเขียวอายุเจ็ดสิบหกปี ชื่อจริงคือนางคำพรคำยุทธานะครับ สภาพศพของคุณยายเขียวเนี่ยถูกของมีคมฟันเข้าต้นคอด้านซ้ายสามแผลนะฮะท้ายทอยอีกสามแผล หัวไหล่ซ้ายอีกหนึ่งแผลรวมเจ็ดแผลนะครับ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง ก่อนจะมีคนมาเจอศพเช้าวันนี้ คนก่อเหตุชื่อโดมนะอายุยี่สิบหกปีเป็นหลานชายของยายเขียว
ค่ะ
ในโดมเนี่ยชื่อจริงชื่อเอกชัยอุทัยดา หลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ คือเช้าวันนี้ เขาไปทำไร่ทำนาทำไร่มันสำปะหลังกับญาติญาติอ่ะ
มันเป็นไง
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
เป็นยังไง
พอถูกจับได้สีหน้าเรียบเฉย
เราให้บ่หรือยังไง
ไม่มีอาการตกอกตกใจอะไรเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
นี่คือโดมเหรอคะ
ใช่ครับ
บ่ทุกฟังหาเขาใส่ฟัง
ตำรวจก็พยายามถามว่าเออ ไปฆ่ายายทำไมไปทำยายทำไม
อืม
โดมไม่ตอบ เอาแต่นั่งเนี่ยฮะหน้าตาลักษณะแบบนี้ฮะ มีญาติคนหนึ่งเนี่ยเดินถือขวานขึ้นมาบนเถียงนาตรงนี้เลยนะฮะ
จบทันไหน
จะมาเอาเรื่องโดมนะครับท่านผู้ชมครับ
มันเป็นยังไงบ่จะฟังเนาะอธิบายบ่จะฟังเอาเป็นไรเนาะบ่เรื่องว่าเรื่องเนาะนั่งดูน้ำกันเนาะมันเป็นอะไรบ่จะฟังเนาะ มันเป็นอะไร กินเขาไปนี่ เป็นอะไร เราให้บ่หรือยังไง
นี่ฮะญาตินี่จะมาเอาเรื่องบอกทำไมชั่วอย่างนี้โดมนี่ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มด้วยเหรอคะ
ยิ้มนั่งยิ้มอย่างเดียว เนี่ยลงมาก็ยังเดินยิ้มเนี่ยถูกใส่กุญแจมือจะเอาตัวไปโรงพัก
นี่คือโดมเพิ่งฆ่ายายนะอย่างโหดเหี้ยมด้วยนะ
เนี่ยไม่พูดไม่จาไม่ตอบอะไร ยิ้มอย่างเดียว
อืม
เดี๋ยวดูตอนที่ญาติขึ้นมาอีกรอบนึงอะ
ค่ะ
ถือขวานขึ้นมาด้วยอะ
อุ๊ย อุ๊ยนี่ยิ้มแบบ
นี่เนี่ย ญาติบอกทำไมชั่วอย่างนี้
อุ้ยนี่
เดี๋ยวจะได้นั่นตั้มหน่อยเนาะเป็นอะไรเรื่องเป็นอะไร
แหมต้องดูตอนที่มีซ้อนตัวหนังสือนะฮะตอนที่ญาติขึ้นมาเมื่อเมื่อสักครู่เนี้ย
เบอร์บอก
ค่ะ
หรือว่าอย่างไรมันเป็น มันเป็นอะไรพอจะฟังเนาะอธิบายพอจะฟังเอาเป็นไรอ๋อโอ้เรื่องอ๋อเรื่องอ๋อตั้มดูน้ำกันไหนเนาะมันเป็นอะไรพอจะฟังกันแล้ว มันเป็นอะไร กินเขาไปเนี่ย เป็นอะไร เราให้บ่หรือยังไง
โดนด่าว่าชั่วแต่โดมนั่งยิ้ม
นี่ฮะ
คืออันนี้ถ้าโดมไม่ป่วยก็คือต้องโดนตัวไหนสักตัวหนึ่งมาแล้วล่ะ
คือถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยญาติเดินถือขวานขึ้นมาเลยนะ
อืม
ไม่งั้นมีเหตุซ้ำซ้อนแน่ๆมีลูกชายของคุณยายเขียวนะฮะลูกชายของผู้ตายแล้วก็เป็นลุงของนายโดมคนก่อเหตุนะครับ
เพิ่นได้หยังผมว่า
ชื่ออนุรักษ์นี่คนนี้นะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปี
หาที่เพิ่นจม ผมก็เลยเขาเมื่อเลยถามตำ
บอกว่าก่อนจะเจอศพแม่เนี่ย
เปล่าผมว่า
เช้าวันนี้เขาพาในโดมหลานชายกับเพื่อนบ้านมากันสามคน มาไร่มันสำปะหลัง นะห่างจากบ้านเนี่ย แปดถึงเก้า กิโลเมตรนะครับเพื่อมาทำไร่ทำมันสำปะหลังกันกินข้าวเช้าเสร็จนะเขาก็พูดบอกเออเดี๋ยวโทรไปหาพี่สาวหน่อยว่าเห็นแม่ไหมเมื่อเช้าไม่เจอแม่ แต่ในโดมหลานชายได้ยินบอกอ๋อไม่ต้องโทรหรอกผมฆ่ามาแล้วอยู่หลังบ้าน
ฮะ ฮะ
บอกงี้ฮะ ทีแรกเนี่ยทาง คุณอนุรักษ์เขาบอกผมก็ไม่เชื่อนะ คิดว่าเอ๊ะหลานชายพูดเล่นหรือเปล่า ก็เลยถามกลับไปบอกฆ่ายายทำไมอ่ะ โดมบอกฆ่าเฉยๆยายขี้บ่น
ฆ่าเฉยๆก็ได้เหรอคะ
ทีนี้ก็เริ่มแบบ เอะใจก็เลยโทรไปหาเพื่อนบ้านบอกให้ช่วยไปดูให้หน่อย
อืม
นะแล้วก็รีบกลับมาที่บ้านมาถึงบ้านโอ้โห แม่ฮะคือคุณยายเขียวเนี่ย ถูกในโดมฆ่าตายอยู่ในบ่อซีเมนต์หลังบ้านจริงๆครับก็เลยรีบแจ้งตำรวจเนี่ยให้มาคุมตัวในโดม
อืม
ผมว่าปลูกมันกับสามคน
ครับ
ที่รับมันมาเลยสิบ่พอไหม มันที่กินเขาแล้วผมเลยว่าสิโทรให้พี่สาวผมว่าเห็นยายบ่ มันมันเลยบอกว่าบ่ต้องไปโทษหรอกผมขาเพิ่นแล้วมันว่าจังซี่
อืม
วานเราเรียน อ่า ผมก็เลยคำว่าเบิ่งตั้งคำว่ารับมันนำล่ะมันบ่พอปลูก เข้าไปมันว่าขาแล้วอยู่พอซั่นวานมันเว้าเรียนเอามึงขาเพิ่นได้หยังผมว่า ขาที่ได้เพิ่นจมว่าซั่น
น้องเราเสพปะ
เสพครับประมาณสิบมื้อเทื่อนึงเนี่ยนะ
อืม
แต่มันได้เสียมกับเบื่อ
เสพโดนแล้วปะ
เอาเรื่อยแต่ว่าบ่เสพประจำครับ
โดมเสพยาเสพติดฮะ
นี่ไง
โอ้โหท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณจ๋าแจ่มศรีผู้สื่อข่าวของเรา ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ แล้วไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด เจ็ดนาฬิกาสี่นาที วันนี้ฮะเช้าวันนี้นี่เองเห็นไหมฮะนี่นี่ คืออนุรักษ์เนี่ยลูกชายของคุณยายเขียวอ่ะ
ค่ะ
เป็นลุงของโดมเนี่ยนะแล้วก็มีเพื่อนบ้านอีกคนนึง นี่ขี่จักรยานยนต์ซาเล้งกันนะฮะ ผ่านร้านขายของชำแถวหมู่บ้านเพื่อจะไปไร่มันสำปะหลังโดยมีโดมไปด้วย
นี่ซ้อนท้ายไปเลย
ตอนนี้เนี่ยทุกคนยังไม่รู้นะว่าโดมเนี่ยฆ่ายายไปแล้ว
อืม
แล้วเอายายเนี่ยไปทิ้งไว้ในบ่อซีเมนต์หลังบ้าน วันนี้คุณจ๋าก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะครับญาติญาติเอาผ้าห่มที่ใช้ห่อศพคุณยายเขียว มาเผาในบ่อปูนซีเมนต์ จุดที่เจอศพคุณยายเขียวนั่นแหละ ลูกสาวของคุณยายเขียวบอกว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่กันสี่คนก็คือแม่นะคือยายเขียวเนี่ย ในโดมหลานชาย แล้วก็มีหลานอีกสองคน ส่วน นี่ฮะลูกสาวที่เล่าให้เราฟังเนี่ย บอกว่าเธออยู่คนละหลัง แต่จะมาส่งกับข้าว มาดูแลความเรียบร้อยให้แม่ที่บ้านเนี่ยอยู่ตลอด แต่เมื่อวานเนี่ยไม่ได้มา ก็เลยฝากหลานให้เอากับข้าวมาให้ยาย หลานบอกมาถึงบ้านแล้วนะแต่ไม่เจอยาย ก็ยังคิดว่าเอ๊ะสงสัยแม่เนี่ยไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนบ้านหรือเปล่า
อืม
จนกระทั่งเช้าวันนี้มาเจอศพ ส่วนในโดมเนี่ยพฤติกรรมคือชอบขอเงินยาย ได้เงินก็เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพจนมีอาการหลอนเคยพาไปบำบัดรักษาแล้วแต่สุดท้าย ก็วนกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้
ก็แบบก้าวร้าวฆ่าคนไปทั่ว เอาแต่ให้ตำรวจไปจับก็ไปจับไปถ้าที่จับก็ปล่อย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 จับจับ ไปไปรักษาไปรักษามาเป็นปีก็ไม่กินยา ทำทุกอย่างทุกทาง เสพยาเขาก็ไม่เขาก็ไม่กินยาก็พาไปเอาเป็นปีรักษาเป็นปีพาไปบำบัดพาไปแม่พาไปหมดทุกอย่างไปจนหมดแรงจนไม่มีเงินจะช่วยเหลือก็หมดแรงแล้วก็ปล่อยเลย ยายก็บอกปล่อยแล้วจะดูกันเอาเองก็มาดูมั่งไม่ดูมั่งเมื่อวานไม่ได้มา
ส่วนญาติของคุณยายนะครับบอกว่าตัวในโดมพฤติกรรมเสพยาบ้ามานานแล้วนะครับ ขอเงินยายตลอดบางทียายไม่ให้ก็ขโมยเงินยายเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ เมื่อวานคาดว่าในโดมคงมาขอเงินยายอีกแต่ยายอาจจะไม่ให้นะ เชื่อว่าตอนที่ยายกำลัง เปิดตู้เย็นเตรียมทำกับข้าวอะไรพวกนี้ ในโดมน่าจะมาจากด้านหลังแล้วก็ฟันยายอย่างไม่ยั้งนะฮะเพราะว่ามีเลือดเนี่ยกระเด็นอยู่แถวตู้เย็น แล้วก็ตามพื้นห้องครัว จากนั้นในโดมก็อุ้มศพยายไปทิ้งไว้ในบ่อปูนซีเมนต์ แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อเช้ายังไปไร่มันสำปะหลังอีก
ค่ะ อืม
พฤติกรรมของนายโดมชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วยนะครับโดนมาหลายคนแล้วนะฮะ ซึ่งในโดมเนี่ย ยังเคยฟันหัวลูกชายของแม่ยายเขียวคนหนึ่งเมื่อเดือนก่อนด้วย ตอนนี้โล่งใจมากที่ถูกตำรวจจับไปได้
แกก็ทำกับข้าวอยู่
อืมกำลังจะเปิดตู้เย็นอยู่ยังไง
กำลังจะ ตู้เย็นกำลังจะอ่อมกบ
เออ
อืม
โอ้
ผักไส้กับยัง
อืม
กำลังจะอ่อมกบโอ้ยไม่โหดเยี่ยมเหลือเกิน
อืม
เกิดมาเพิ่งเห็นเห็นแต่โทรทัศน์เพิ่งมาเจอเยี่ยมเยี่ยมนี่เอ้ย
ค่ะ เออพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาเคยสั่งห้ามอะไรบ้างไหม
ห้ามห้ามทุกอย่าง
ดัดนิสัยอะไรเขาบ้างไหม
ทุกอย่างเอาไปเอาไปก็เอาไป
อืม
ยังไงทำยังไงก็เอาไปเหมือนกัน
อืม
มันฆ่าหลายคนคนแล้วลูก
คือทุกคนเนี่ยเอื้อมระอาหมดแล้ว
อืม หรือตำละอากลัวจะปล่อยมา
อ๋ออันนี้เราก็กังวลนะกลัวจะปล่อยมาอีก
เออกลัวจะปล่อยมากลัวใครก็จะกลัวถ้าถ้าปล่อยมาอีกตอนเนี้ยใช่ไหมล่ะ
อืม อืมอืม
ใครก็เขากลัว
คุณจ๋าแจ่มศรีไปที่ไร่มันสำปะหลังจุดที่ไปจับตัวในโดมนะครับ มีเพื่อนบ้านที่เขาไปไร่มันกันเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะก็ชื่อคุณมานิตบอกเมื่อเช้าก็นั่งรถซาเล้งไปกับในโดมแล้วก็ลุงในโดมนี่แหละ ตอนที่รู้เรื่องกันว่าเอาโดมเนี่ยฆ่ายายไปแล้วแล้วรอตำรวจให้มาควบคุมตัว โดมนี่บอกถ้ามีปืนจะยิงตัวตาย ดีกว่าไปติดคุก อ่าตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์นะครับวันนี้สอบปากคำโดมอยู่เจ็ดชั่วโมงกว่า ระหว่างพาตัวจากห้องสอบสวนจะไปห้องคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย นี่ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามในโดมเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เหมือนเดิมฮะ โดมนี่ยิ้มอย่างเดียวบางทีมีหัวเราะด้วย
เว้าได้ก่อนสิเข้าห้อง
แล้วบอกจะไม่ขอโทษยายด้วย
อืม
เราขอเงินจากยายไม่ได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง อืม
พี่โดมไม่หยังสิสิเว้าถึงยายบ่
สาเหตุมันมาจากอะไรอะคะโดม โดมพูดได้นะ อ่ามันมาจากอะไรคะ เราทำยายทำไมคะโยคะโดม
อยากฝากอีหยังถึงยายบ่ไอ้โดม
อ่า
เฮาได้มีโอกาสเว้าได้ก่อนสิเข้าห้องขังนะครับอยากเว้าฮอดเพิ่นบ่
อ่า อยากขอโทษยายไหม
บ่
เป็นหยังคือบ่อยากขอโทษยายครับ
อ่า อืม
เครียดแค่นี้หยังเรามาก่อนบ่อ้าย
อืมตอนนั้นที่เราก่อเหตุเนี่ยประมาณกี่โมงได้โดม โดมพูดได้นะคะ
แต่ยามมื้อเช้า
อ่าประมาณกี่โมงคะ
แต่เช้าเลย
อ่าเช้าเช้าเลยเหรอคะ
ครับ
สาเหตุนะฮะตำรวจเชื่อว่าก็เนื่องจากเสพยาเสพติดแล้วหลอนนั่นแหละในโดมเองก็มีประวัติการเสพยาเสพติดอยู่แล้วนะครับถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็เรื่องการเสพยาบ้าด้วยนะครับ ส่วนร่างของคุณยายนะครับครอบครัวก็รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน นี่ฮะวันนี้ก็รับศพมาเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเย็นๆที่ผ่านมานะฮะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ โอ้โหพิษภัยยาเสพติดนะ
อืม